แต่ทุกท่านครับผมเศร้าบนบัลลังก์ไม่พอ ผมกลับมาพิษณุโลกผมเศร้าหนักไปอีก ผมเจอพี่น้องเสื้อแดง ผมเจอพี่น้องเสื้อแดง นั่งกินกาแฟแล้วถามผมว่า แล้วที่พวกกูเจ็บกูเจ็บไปเพื่อใคร จริงไม่จริง ไปนอนกันอยู่โน่นลาดดำริ ไปนอนกันอยู่โน่นถนนอักษะ นอนเพื่ออะไรวะ ตอนนี้กลายเป็นคนไร้จุดหมายในชีวิตไปแล้ว ผมเจ็บปวดอีก มาเจอพี่น้องเสื้อเหลือง เขาถามว่าสิบกว่าปีก่อนน่ะ กูไปอดหลับอดนอนไล่มันทำไม ใครเคยเป็นบ้างเนี่ย จริงๆนะผมฟังแล้วผมน้ำตาร่วงเลยนะ ว่าเราเสียยี่สิบปีไปอ่ะ เสียยี่สิบปีไปแล้วต่อต้านเผด็จการจนเผด็จการเข้ามาอยู่ในรูปของรัฐธรรมนูญหกสิบเราสู้ร่วมกันมาวันนี้ทำไมตบหน้าประชาชนน่ะ วันนี้เอาดูดูหรือเอาซอฟซอฟ แหม นะครับทำไมพอผมดุดุเขาบอกอันนั้นนิสัยที่แท้จริง จริงๆไม่ใช่นะครับผมเป็นคนพูดตรงๆแล้วก็เก็บอาการไม่ค่อยอยู่ นะครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจสำหรับการสนับสนุนของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งมากๆนะครับ วันนี้มาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเต็มตัว แล้วก็วันนี้คงจะไม่ได้มาอะไรมากนะครับแต่อยากจะมาเล่าความในใจให้ฟัง นะครับ ก็ ตั้งแต่ที่ผมชนะ การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมพยายามจะสร้าง วัฒนธรรมใหม่ของการเมืองไทยที่จังหวัดพิษณุโลก วันที่ผมชนะแรกๆนะครับ ก็มีคนเชิญผมไปทานข้าวที่บ้าน เป็นนายกท้องถิ่นท่านหนึ่ง ผมก็ขับรถของผมไปคันเดิม มีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งเขาบอกอย่างนี้ไม่ใช่สส ไปเปลี่ยนรถซะ รถสสมันต้องใหญ่กว่านี้ ฟิล์มมันต้องดำกว่านี้ ลูกน้องต้องเยอะกว่านี้ไปหามาใหม่อย่างนี้ไม่ใช่สส เขาก็สอนผมอย่างนี้ท่านว่าผมเชื่อไม่เชื่อ มีใครเจอผมขี่มอไซค์อยู่ตลาดใต้บ้างยกมือ มีใครเห็นผมกินก๋วยเตี๋ยวเฮียธงอยู่บ้างยกมือ อ้าวผมก็ยังเป็นสสไม่ใช่เหรอ ผมก็ยังยืนขึ้นพูดในสภา ในนามของคนพิษณุโลกเขตหนึ่งไม่ใช่เหรอ ผมก็ลำบากใจนะ เพราะไปไหนมาไหนผมใส่ขาสั้นเดินอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยคนก็ต้องซุบซิบกันว่านี่มันใช่รองประธานสภาหรือเปล่า ปรากฏว่าใช่ เพราะตัวผมไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีศัตรูอะไรจะมาจ้องทำร้ายร่างกายผม ผมไม่เคยไปโกงใครผมไม่เคยไปล้ำเส้นใคร เด็กนักเรียนคนหนึ่งผมยังไม่เคยฝากเข้าโรงเรียนเลย แล้วคุณคิดว่าแบบนี้ผมใช่สสของคนพิษณุโลกไหมครับ และท่านจะกลับไปหาสสแบบเดิมเหรอ จริงไม่จริง สสที่บ้านใหญ่โตมโหฬารนะ จะเจอได้คุยได้กับเลขาเขาคนเดียว แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องอื้อฉาวของการทำสัมปทานของการทุจริตของการที่ร่ำรวยเกินปกติ ตอนที่หมออ๋องไปยื่นทรัพย์สินกับปปช.เตรียมเข้าเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเขาถามว่ามีแค่นี้เองเหรอ นี่ผมก็จะทำอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยหลุดจากตำแหน่งไป เพิ่มมาไม่กี่บาทเองเพราะเงินเดือนขึ้น สองพัน พี่น้อง นี่แหละครับอันนี้แหละเราเลยบอกว่าเราไม่ได้มาเพื่อตัวเอง เราไม่ได้มาเพื่อจะมานั่งรถใหญ่ๆเราไม่ได้มาเพื่อจะมีคนติดตามเยอะๆแต่เรามาเพื่อรับใช้ประชาชน คุณเคยเห็นคนรับใช้มันรถใหญ่เหรอ คนรับใช้ก็คือคนรับใช้ผมก็ไม่ได้ว่ายากจนอะไรนะแต่ผมต้องพร้อมให้ทุกท่านเรียกใช้เพราะผมเป็นสสของทุกท่าน ผมนึกว่าผมสร้างการเปลี่ยนแปลงได้แล้วและชาวพิษณุโลกจะรักษาวัฒนวัฒนธรรมนี้ต่อไปอีก ผมเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะรองประมุขฝ่ายนิติบัญญัติรอดเข้าไปได้คนเดียว ตอนแรกนึกว่าจะได้เป็นประธานสภามีพิธาเป็นนายก แม่ อยากจะเป็นคนนำอภิปรายไม่ไว้วางใจพิธาซะหน่อย แต่ทุกท่านครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ ประเทศเรามันเจริญยาก ผมเข้าไปเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร คุณว่าผมเหนื่อยหรือผมสบาย ทำไมผมเหนื่อยรู้ไหม ผมไม่ได้เหนื่อยเพราะอะไรเลยนะดันสัญญาเอาไว้เยอะ ว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ยคุณช่อเนี่ยช่วยผมตรวจสคริปต์เนี่ยสัญญาไว้เพียบเลย ทีนี้ถ้าคุณจะนั่งเฉยๆเซ็นแฟ้มอะโคตรสบาย ถ้าคุณจะแค่ไปงานเลี้ยงสถานทูตแล้วก็แจกนามบัตรและกินไวน์อันนั้นโคตรสบาย แต่ผมดันไปสัญญาไว้เยอะ สัญญาว่าจะทำสภาโปร่งใส สัญญาว่าจะทำสภาของประชาชน สัญญาว่าจะทำสภาที่มีประสิทธิภาพโคตรเหนื่อยเลยแต่ผมทำสำเร็จแล้ว ผมก็เอ๊ะเรื่องที่ผมทำมันก็ไม่ยากนี่หว่า ทำไมคนเก่าๆเขาไม่ทำกันอันนี้แหละครับเหตุผลของเราที่ต้องตั้งพรรคอนาคตใหม่ ถ้าพรรคการเมืองเก่าๆเขาทำไปแล้ว และประเทศมันดีแล้วเราจะมานั่งอย่างนี้กันทำไมจริงไม่จริง ถ้านักการเมืองเก่าๆเขารักสัญญาผมขอแค่ครึ่งเดียวนะ ผมขอแค่ครึ่งเดียวกับที่เขาพูดบนเวทีกับที่เขาพูดบนดีเบตประเทศแม่งเจริญไปแล้ว แต่นี่มึงเล่นไม่รักษาสักข้อเลย จะโดนฟ้องไหม ก็พูดความจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นผมเหนื่อยมากนะครับและผมภูมิใจมากว่าไม่ว่าผมจะอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวหรือสั้นผมได้ทำให้คนพิษณุโลกภูมิใจและเป็นที่พูดถึงไปทั่วประเทศแล้ว ทุกท่านครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเสียใจที่สุดในการเป็นรองประธานสภาคืออะไร ในตอนที่ผมต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์ แล้วมีเพื่อนของผมถามกระทู้สด คุณรู้ไหมคนที่มาตอบกระทู้เนี่ย อดีตฮีโร่ผมทั้งนั้นเลย ผมเลือกเขามาตั้งแต่หนุ่มๆผมเลือกเขามา ตั้งแต่เขาโดนปฏิวัติผมก็ยังอยู่ข้างเขา ตอนเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็บอกสุดยอด แต่พอมาเป็นรัฐมนตรี เอาไม่ตอบหมาหมาอย่างงี้วะ พอดีอันนี้ไม่ใช่อะไรถามเรื่องหมาพอดี จริงๆนะทุกน้องผมก็ต้องรักษาความเป็นกลางเนาะแต่ผมคิดในใจว่าที่ผ่านมากูเลือกใครไปวะเนี่ย พี่น้องผมเศร้าจริงๆนะ ผมเศร้าจริงๆว่าไอ้คนที่ผมเคยศรัทธาเนี่ยทำไมวันนี้เขาตอบเรื่องแบบเนี้ยทำไมตอบเรื่องปลาหมอคางดำแบบเนี้ย ทำไมตอบเรื่องกองทัพแบบเนี้ย ทำไมตอบเรื่องเศรษฐกิจแบบนี้ แล้วทำไมอ่ะวันๆไม่เห็นเหนื่อยเลยอ่ะไปเปิดงานนั้นงานนี้ ไปผัดกับข้าวโชว์ ไปเดินแบบ ไปทำอะไรกัน แล้วคนพิษโลกอ่ะร้านปิดหมดแล้วอ่ะ แล้วคนพิษโลกอ่ะทหารโดนซ้อมอีกแล้วอ่ะ แล้วคนพิษโลกตลิ่งพังหมดแล้วอ่ะ ทำไมรัฐมนตรีพวกนี้มันไม่เหนื่อยวะ คำตอบไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง คำตอบไม่ใช่อะไรเลยแต่เขาไม่มีภาระที่จะรักษาสัญญากับประชาชน ผมละเหนื่อยแทบตาย วันสุดท้ายยังจัดแฮกกาตอนสำเร็จนะเนี่ย เสียดายเปลี่ยนประธาน สงสัยจะโดนปิดใหม่ แต่ทุกท่านครับผมเศร้าบนบัลลังก์ไม่พอ ผมกลับมาพิษณุโลกผมเศร้าหนักไปอีก ผมเจอพี่น้องเสื้อแดง ผมเจอพี่น้องเสื้อแดง นั่งกินกาแฟแล้วถามผมว่า แล้วที่พวกกูเจ็บกูเจ็บไปเพื่อใคร จริงไม่จริง ไปนอนกันอยู่โน่นลาดดำริ ไปนอนกันอยู่โน่นถนนอักษะ นอนเพื่ออะไรวะ ตอนนี้กลายเป็นคนไร้จุดหมายในชีวิตไปแล้ว ผมเจ็บปวดอีก มาเจอพี่น้องเสื้อเหลือง เขาถามว่าสิบกว่าปีก่อนน่ะ กูไปอดหลับอดนอนไล่มันทำไม ใครเคยเป็นบ้างเนี่ย จริงๆนะผมฟังแล้วผมน้ำตาร่วงเลยนะ ว่าเราเสียยี่สิบปีไปอ่ะ เสียยี่สิบปีไปแล้วต่อต้านเผด็จการจนเผด็จการเข้ามาอยู่ในรูปของรัฐธรรมนูญหกสิบเราสู้ร่วมกันมาวันนี้ทำไมตบหน้าประชาชนน่ะ ทำไมวันนี้คุณทำราวกับว่าเลือดเนื้อคดีความ อิสรภาพของประชาชนมีไว้แค่ให้พวกคุณขึ้นสู่อำนาจ ทำไมอ่ะทำไมคุณไม่เหนื่อยสักนิดอ่ะผมเสียใจ พ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนมาถามว่าโอ๊ยหมออ๋องเสียใจเหรอตกจากสวรรค์ นะตกมาจากรองประธานสภาผมบอก โทษนะวันนี้ตั้งใจมาเผยความในใจแต่คำหยาบเต็มหัวเลย <laughs> ไม่มีครับไม่มีสวรรค์อะไรสวรรค์ของผมคือพวกท่านนะครับ นะ สวรรค์ของผมก็คือเวลามีคนมาบอกว่าขอบคุณที่ทำตามคำสัญญา สวรรค์ของผมก็คือการที่คนพิษโลกคุยไปได้ทั่วประเทศ ว่าคุณได้ส่งสสที่ไม่ซื้อเสียงสักบาทเดียวเป็นรองประธานสภาผู้แทนมาแล้ว นะครับ และทุกท่านครับ ภารกิจในการเลือกตั้งซ่อมมันเกิดขึ้นทันทีตั้งแต่วันที่ผมโดนตัดสิทธิ์พร้อมคุณพิธาพร้อมคุณชัยธวัฒน์ และไม่มีความลังเลเลย ไม่มีความลังเลเลย ที่ทั้งทีมไม่มีการแข่งขันเลย ทุกคนไว้ใจโฟกเบอร์หนึ่ง ทุกคนไว้ใจโฟกเบอร์หนึ่ง ผมถามว่าทำไมผมถึงไว้ใจโฟกเบอร์หนึ่งผมเจอนักการเมืองเร็วๆมาเยอะ ผมเจอไอ้พวกดีแต่ปากสุดท้ายเป็นงูเห่ามาเยอะ แล้วทำไมผมไว้ใจคนคนนี้ เพราะโฟกเบอร์หนึ่งอยู่กับผมตั้งแต่วันแรกตั้งแต่อนาคตใหม่ ร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน เขาเป็นคนที่รักษาอุดมการณ์อย่างมั่นคง เขาอยู่กับเราตั้งแต่วันที่เรายังไม่มีโอกาสชนะเลย อันนี้แหละโฟกเบอร์หนึ่ง ทุกท่านครับ และผมมีข่าวจะบอกท่านครับ ว่าถ้าโฟกเบอร์หนึ่งได้เป็นสสของท่าน เขาจะเป็นสสเขตหนึ่งพิษณุโลกที่ดีกว่าหมออ๋อง ทำไมเขาจะดีกว่าหมออ๋อง หนึ่งเขาหล่อกว่า ตอนผมอายุเท่าเขาผมหล่อกว่าเยอะนะฮะแต่พอดีอายุเยอะละ เอาใหม่เอาใหม่ ประการแรกคือโฟกเป็นคนพิษณุโลกมากกว่าผมครับ เขาเกิดที่นี่เขาเรียนที่สาธิตราชภัฏพิบูลสงครามเขาเรียน มหาวิทยาลัยนเรศวรภาคอินเตอร์ในสาขาของนิติศาสตร์เขาเปิดร้านขายของอยู่ที่นี่จะแต่งงานก็ยังแต่งกับสาวพิษณุโลก เพราะฉะนั้นโฟกรู้ทุกซอกทุกมุม ผมเนี่ยอยู่ถึงแค่ม หก แล้วผมก็ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ต่างประเทศกลับมาหาเสียงหลงหมดเลย แต่โฟกรู้หมดเลย รู้หมดเลยว่าบ้านคนนั้นคนนี้เป็นเพื่อนใคร รู้หมดเลยว่าที่นี่อร่อยก๋วยเตี๋ยวที่นี่ใช้เส้นของร้านไหน เขารู้หมดเลยว่าจะเข้าไปจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไงมีเพื่อนเขาอยู่มีเพื่อนคุณพ่อของเขาอยู่ เขาใช้ความเป็นพิษณุโลกได้คุ้มค่ากว่าผมมากๆเพราะฉะนั้นคุณจะมีสสเขตหนึ่งที่รู้จักพิษณุโลกดีกว่าหมออ๋องแน่นอน ประการที่สอง เขาเป็นคนที่เข้าถึงคนทุกกลุ่มมากกว่าผม โฟกคุยได้กับเด็กๆลูกของผมหกขวบ เขาคุยได้กับเด็กน้องมัธยมที่มีปัญหากับครอบครัวว่าเขาอยากโตขึ้นอยากเป็นนักกีฬา อีสปอร์ต เขาคุยได้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยที่กำลังหาเป้าหมายในชีวิต เขาคุยกับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ได้เดินไปไหนก็มีแต่คนเรียกโฟกลูกโฟกลูก เขาคุยกับป้าหัวขาวยังได้เลย คนหัวขาวมีเยอะ เขาคุยกับผู้ว่าก็ได้เขาคุยกับทหารก็ได้ หมออ๋องคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง แข็งเป็นหินเลย เพราะฉะนั้นคุณจะได้สส ที่คุยได้กับทั้งคนที่โดนไล่ที่ที่ริมแม่น้ำน่าน จนไปถึงเศรษฐีร้อยล้านที่ขับรถสปอร์ตอยู่ คุยได้ตั้งแต่เกษตรกรที่วังน้ำคูจนไปถึงนายพลที่กองทัพภาคสามนี่คือโฟกเบอร์หนึ่งครับ และสุดท้าย ท่านจะได้สสที่ไม่ทำสิ่งผิดพลาดเหมือนหมออ๋องทำ เพราะเราอยู่ด้วยกันมาสี่ปีเราทำเรื่องโง่ๆมาด้วยกันเรียบร้อยสสมันทำอย่างนี้เหรอวะ ไม่มีใครสอนไงใช่ไหมตอนหมออ๋องเข้าไปแรกๆคุณธนาธรโดนตัดสิทธิ์พรรคโดนยุบ มันเรียนรู้เองแต่ตอนนี้คุณโฟกพร้อมแล้ว เข้าไปวันที่สิบหกเขียนกระทู้ถามทันทีผู้ว่าก่อนเกษียณจะเอายังไงกับเรื่องขยะ เกษียณสามสิบนะครับไม่ใช่วันนี้ ทันทีที่เข้าไปในสภาเสนอญัตติทันทีเรื่องผังเมืองที่ล้มเหลวของพิษณุโลก เข้าไปวันที่สิบหกเป็นอีกหนึ่งมือทันทีที่จะยกมือขึ้นแล้วปลดปล่อยให้สุราพื้นบ้านของพิษณุโลกถูกกฎหมาย คุณจะได้สสที่พร้อมใช้ คุณจะได้สสที่ไม่ต้องฝึกงานแล้วสิบหกนี้เข้าสภาปฏิญาณตนแล้วจะยืนขึ้นอย่างภาคภูมิใจ เวลาชาวพิษณุโลกเปิดทีวีขอโทษนะครับอันนี้เก่ามากเลย อันนี้แต่คุณแม่อินอยู่นะอ่าหมุนอย่างนี้นะ ทันทีที่ท่านเปิด YouTube ทันทีที่ท่านเปิดช่องสิบ ท่านจะเห็นผู้ชายอายุสามสิบสาม ยืนขึ้นพูดอย่างกล้าหาญ ยืนขึ้นพูดโดยไม่เกรงใจใครนอกจากคนพิษณุโลกเขตหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นผมฝากด้วยนะครับ แล้วที่ทุกท่านมั่นใจได้เลย หมออ๋องจะไม่หายไปไหน ทันทีที่เลือกตั้งเสร็จ หมออ๋องจะเข้าพบผู้ว่าในวันที่สิบเจ็ดในฐานะที่ปรึกษากรรมาธิการสิ่งแวดล้อม แล้วคุณต้องมีคำตอบเรื่องขยะให้เราก่อนคุณเกษียณ ทันที ที่ผมและคุณโฟกชนะการเลือกตั้ง ผมจะเป็นที่ปรึกษาในการเปลี่ยนแปลงการเมืองท้องถิ่นพิษณุโลก หมดสักทีโฟกไปซ่อมท่อประปาหน่อย หมดสักทีโฟกไปตอนหมาหน่อยนั่นมันหน้าที่ใครเทศบาล และถ้าเทศบาลไม่ดีเจอหมออ๋องเวทีหน้าแน่นอน ทุกท่านครับ สุดท้ายครับ การเลือกตั้งรอบนี้ใครๆก็บอกว่าเราเป็นต่อนะครับ แต่จริงๆแล้วอยู่ในสถานการณ์ที่สูสีมากๆไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าคนมาใช้สิทธิ์อาจจะลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝ่ายค้านกับเป็นรัฐบาล นะครับหาเสียงกันตึ้มตึ้มตึ้มเลยผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอบจ อ้าวเขาจะฟังใครอ่ะคนมีอำนาจหรือฝ่ายค้านจริงไม่จริง ทั้งทั้งที่ทุกท่านรู้ไหมครับงบหกแปดเนี่ย เงินอุดหนุนอปทเนี่ยนะ ที่จะมาพิษณุโลกเนี่ยโดนตัดไปเป็นร้อยล้านเลย แต่ยังมีหน้าไปสนับสนุนรัฐบาลอีกแสดงว่าเขาเห็นแก่ใครครับ ไม่แน่ใจ แต่คงไม่ได้เห็นกับปัญหาของพี่น้องประชาชนพอเราเอาเรื่องเข้าท้องถิ่นก็บอกว่าไม่มีงบ จริงไม่จริง เอาแล้วนั่งอยู่ทำไมวะ หมออ๋องเปลี่ยนแปลงในสภาได้ขนาดนั้นนะแทบไม่ใช้งบเลย เพราะฉะนั้นผมฝากด้วยนะครับผมไม่ได้ประกาศศัตรูกับใครมีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่ต้องการกระจายอำนาจแต่โดนอำนาจรัฐกดขี่อยู่ มีทหารมากมายที่อยู่ในค่ายนเรศวรในค่ายเอกาในกองบินสี่สิบหก ที่ต้องการการปฏิรูปทหารแต่เขาโดนอำนาจรัฐกดขี่อยู่ มีนักธุรกิจหลายคนต้องการช่วยเราในที่นี้แต่ต้องรักษา connection อยู่ แต่ในคูหา ท่านเป็นอิสระ ในคูหาท่านตัดสินใจกาเองไม่ต้องสนพ่อใคร ในคูหาท่านตัดสินใจเองว่าท่านจะซื่อสัตย์กับตัวเอง หรือซื่อสัตย์กับคนที่ท่านรู้ว่ายังไงมันก็เข้าไปโกง เพราะฉะนั้น สิบห้า กันยาผมไม่ขออะไรมากท่านตัดสินใจด้วยตัวท่านเอง ว่าท่านจะส่งต่อการเมืองแบบที่หมออ๋องทำ ไปถึงคุณโฟกเบอร์หนึ่งในพรรคประชาชนหรือไม่ ท่านตัดสินใจเอง ว่าเหลืออีกหนึ่งคืนหนึ่งวัน ท่านสามารถออกแรงอะไรอีกนิดได้ไหม ให้โฟกชนะขาด ตอนนี้มันสูสีเหลือเกิน กรรมการการเลือกตั้งใหญ่ก็มานั่งอยู่นี่แล้วด้วยประจำพิษโลกเลย เสียวๆบอกยังไม่ได้หลักฐานซื้อเสียงเลยแม้แต่เรื่องเดียว เพราะฉะนั้นผมขอแรงทุกท่านได้ไหมครับ ขอแรงคนละนิดคนละหน่อยส่งไลน์ส่ง YouTube ช่วยกันแก้ข่าวปลอมช่วยกันที่จะบอกลูกหลานพ่อแม่พี่น้องว่า กลับบ้านมา พรุ่งนี้ ขบวนหาเสียงอัน แหมจะอนาคตใหม่ก้าวไกล ขบวนหาเสียงประชาชนทั่วพิษณุโลกอยู่หน้าบ้านเลยยกมือมันทั้งวันเบอร์หนึ่ง ตอนเย็นไปดูงานวิจิตร happy happy แล้ววันที่ สิบห้า กาเบอร์หนึ่งมอบชัยชนะให้กับพรรคประชาชนครับ